เป็น380นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ไม่มีเงินสดพอที่จะซื้อหนังสือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เงื่อนไข if เนี่ยเป็นเท็จ เพราะว่า cash มันน้อยกว่านะครับ มันน้อยกว่า คือไม่ตรงเงื่อนไข เงื่อนไขตรงนี้ก็เป็นเท็จ เพราะฉะนั้นมันก็จะมาทำที่ else นะครับ อันนี้คือตัวอย่างการใช้งาน if else นะครับ คราวนี้เนี่ย ในภาษา Java เนี่ยนะครับมีการกำหนดเงื่อนไขอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น if นั่นแหละครับ if แล้วก็ else นะก็คือรูปแบบนะในการเขียนอีกรูปแบบนึงคือเป็นแบบ ดู advanced หน่อยนะครับ แต่ว่าใช้ในกรณีที่เป็น if else สั้นๆ เท่านั้นนะครับ ก็คือ ตัวแปรเท่ากับ เงื่อนไข เงื่อนไขก็คือเป็นการเปรียบเทียบแหละครับ อันนี้เครื่องหมาย question mark นะครับ question mark A เครื่องหมาย colon คือมีจุด 2 จุดนะครับ แล้วก็ B นะครับ คืออะไรครับ เงื่อนไขถ้า A ถ้าเป็นจริงให้เอา A มาเก็บไว้ในที่ตัวแปร ถ้าเป็นเท็จให้เอา B มาเก็บไว้ในตัวแปร อ่ะ เราลองดู price เท่ากับ 99 นะครับ withdraw เท่ากับ price น้อยกว่าเท่ากับ 100 อันนี้คือเงื่อนไข นี่ส่วนตัวนี้เป็นเงื่อนไข นะตัวนี้คือเงื่อนไข ตรงนี้ นะครับ เงื่อนไขบอกว่า price น้อยกว่าเท่ากับ 100ไหม price เท่าไหร่ครับ 99 น้อยกว่าเท่ากับ 100ไหมอ๋อ นี่เป็นจริงอยู่แล้ว เป็นจริง อันนี้คือขั้นครับ ถ้าเป็นจริงให้เอา ค่า a มาเก็บไว้ในที่ withdraw ก็คือเอา 100 มาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า withdraw นะครับ withdraw คือเป็นการถอนเงินนะครับ ถ้าเกิดเป็นเท็จล่ะ ก็เอา 200 มาเก็บไว้แทน อันนี้คือรูปแบบการเขียนอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับ เอ๊ะเราพูดถึงการจัดระเบียบโปรแกรมกันนะครับ โปรแกรมเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเรา ถ้าไม่จัดระเบียบเนี่ย มันจะอ่านยาก นะ มันจะอ่านยาก เพราะว่า แบบนี้อ่านง่ายนะครับ แบบนี้อ่านง่าย อ่ะอันนี้คือ โปรแกรมที่ไม่จัดระเบียบนะครับ สมมติว่าเราเขียนแบบนี้เลยเนี่ย เขียนไป เขียนไป เขียน เขียนไปนะครับ มี else มี withdraw มี print withdraw ถ้าเกิดเราไม่จัดระเบียบมันอ่านยากไหมครับถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นแบบนี้ล่ะ อ่านง่ายกว่าไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาษา Java เนี่ยนะครับ เราสามารถจัดรูปแบบของการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับ อย่างเช่นหลักของมันคืออะไร บล็อกใหญ่ใช่ไหมครับ บล็อกอยู่นอกสุดอันนี้บล็อก main อันนี้คือ ในส่วนของคำสั่ง นะนี่เห็นไหมครับ ส่วนคำสั่งนี้ ในนี้ก็ อยู่จากส่วนนี้ นะครับ ซึ่งก็จะเป็นระดับระดับไป นะครับ อันนี้คือการจัดระเบียบโปรแกรมทำให้โปรแกรมอ่านได้ง่าย นะ ในภาษา Java เองเนี่ยนะครับ เครื่องมือที่ช่วยในการจัดระเบียบนะครับ จริงแล้วเนี่ย ใน NetBeans เนี่ยนะครับ มีเมนูเมนูหนึ่ง นะหรือคำสั่งคำสั่งหนึ่งเพื่อที่จะการจัดระเบียบโปรแกรมให้มันง่ายขึ้น สมมติผมจัดแบบนี้นะครับ ให้มันเละเทะไปหมดเลยนะผมกด ปุ่ม 3 ปุ่มครับ ปุ่ม 3 ปุ่มนั้นก็คือปุ่ม นะครับ Shift Alternate แล้วก็ F นะปุ่ม 3 ปุ่มใน NetBeans เนี่ยจะทำให้เราจัดรูปแบบโค้ดให้สวยงามครับ ผมกดแล้วนะครับ นะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ความเปลี่ยนแปลงนะลองอีกทีนึง นะ Alternate Shift F นะครับจะจัดให้รูปแบบนะครับของโค้ดเนี่ยอ่านง่ายขึ้นนะครับ NetBeans ก็เป็นตัวช่วยครับแสดงแค่นี้ครับ นะหลังจากที่เราจัดระเบียบแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้อีกรูปแบบคือเป็นรูปแบบ if else if นะครับ if else if นะครับซึ่งรูปแบบ if else if เนี่ยนะครับก็คือเป็น รูปแบบเงื่อนไขที่ 1 เป็น if ถ้าเป็นจริงก็ให้มาทำที่นี่ครับ ถ้าไม่เป็นจริง นะถ้าไม่เป็นจริง ให้มาทำเงื่อนไขที่ อีกอันหนึ่งก็คือ else if มาเช็คเงื่อนไขอีก else if เนี่ยสามารถมีได้หลาย ๆ else if มีได้เลยครับหลาย ๆ else if ก็ถ้าเกิดเงื่อนไข if ไม่เป็นจริง ก็มาทำที่ else if หรือจะมี else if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  อีกก็ได้ นะครับ แต่สุดท้ายแล้วถ้าไม่มีเงื่อนไขใดเป็นจริงแล้ว มันจะมาทำที่ else นะครับ else เป็นเงื่อนไขสุดท้ายที่มันจะมาทำถ้าไม่มีใครเป็นจริงเลย ก็จะมาทำที่ else นะครับ สมมุติว่าเงื่อนไขเนี้ยที่หนึ่งเป็นเท็จ ก็จะวิ่งมาเช็ค else if อันนี้คือเงื่อนไขที่ 2 เป็นเท็จอีก มันจะมาทำเงื่อนไขที่ 3 แล้วนะครับทำเงื่อนไขที่ 3 นี่คือการใช้งาน if else if นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างโปรแกรมนะครับ เป็นตัวอย่างโปรแกรม อันนี้คือตัวอย่างโปรแกรมในการ ถอนเงิน นะหรือว่าเอาเงินไปใช้จ่ายนะครับ คือคลาสนี้ชื่อว่า if assign if assign เมื่อสักครู่นี้นะครับ price เท่ากับ 99 นะครับ int withdraw price น้อยกว่า 100 ไหมนะครับถ้า price เนี่ยนะครับร้อยน้อยกว่าเท่ากับ 100 withdraw ก็เท่ากับ 100 นะครับ แล้วก็ else นะ withdraw เท่ากับ 200 นะครับ อันนี้คือเป็น if แล้วก็ else นะ อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะของการใช้งาน if แล้วก็ else if สมมุติว่าเรามีโปรแกรมเขียนตัดเกรดครับ เกรดก็คือเป็น character เก็บตัวอักษรตัวหนึ่ง นะสกอร์เท่ากับ 70 เราบอกว่า if นะสกอร์มากกว่าเท่ากับ9 90 มากกว่าเท่ากับนะครับ ก็คือ 90 ก็จะได้นะครับ บอกว่าเกรดเท่ากับ A A เนี่ยนะครับสังเกตว่ามี single quote single quote ก็คือ เก็บอักขระหรือตัวอักษรได้หนึ่งตัวอักษร นะก็เอาตัวอักษรเนี่ยมาเก็บไว้ที่เกรดก็คือตัว A if else if เห็นไหมครับ มี if แล้วมี else if ก็คือสกอร์มากกว่าเท่ากับ 80 ก็ได้ B else if สกอร์มากกว่าเท่ากับ 60 ได้ C else if สกอร์มากกว่าเท่ากับ 40 ก็ได้ D else เกรดได้ F ครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ ถ้าเกิดสกอร์มากกว่าเท่ากับ 40 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครได้ 39 สักคนหนึ่ง เงื่อนไขนี้ก็คือจะตกมาอยู่ที่ else เพราะว่า สกอร์ สมมุติได้ 39 นะมันไม่ได้มากกว่าหรือเท่ากับ 40 เพราะฉะนั้นมันจะมาทำที่ else นะมันจะมาทำที่ else นะครับอ่ะ งั้นเราลองดูตัวอย่างโค้ดกัน นะครับ ตัวอย่างนี้ชื่อว่านะครับ if else ไม่ใช่นะครับ ตัวอย่างนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่ชื่อว่าเดี๋ยวสักครู่ก็คือตัวอย่างโปรแกรมคิดเกรด นะ ตัวอย่าง เกรด นะครับ ก็คือ ผมลองรันดูนะครับ เรารู้อยู่แล้วล่ะนะครับ70 ก็คือตกอยู่ในช่วงไหนครับ มากกว่าเท่ากับมากกว่าเท่ากับก็คือน่าจะได้ C นะน่าจะได้ C นะครับเกรดเท่ากับ C เพราะนั้นคำสั่งนี้คือ system out print grade ครับ สมมุติว่าเราได้ 39 สอบทั้งหมดเราได้ 39 นะครับ 39 ก็คือจะได้เกรดอะไร เดาเลยครับ ได้เกรด F ครับ เพราะว่าไม่ตรงเงื่อนไขอะไรเลย นะครับ ได้ F หรือ เราบอกว่าได้ 90 90 ได้อะไรครับ หรือ 100 ก็ได้ครับ เก่งมากนะครับทำได้คะแนนเต็ม เพราะนั้นแน่นอนได้ A ครับ ได้ A นี่คือตัวอย่างครับนะครับในการใช้งาน if แล้วก็ else if อันนี้คืออีกประโยคนึงเรียกว่าประโยคสวิตช์ ครับประโยคสวิตช์ สวิตช์นะครับ ก็คือตามรูปแบบนี้เลยครับ ในกรณีเป็นเช็คก่อนว่ากรณีไหน ถ้าเกิดตรงตามกรณีนั้นๆ ก็จะมาทำที่คำสั่งนั้นๆนะครับ ท้ายที่สุดเลือกทำนะครับคำสั่งใดคำสั่งหนึ่งแล้วก็มาจบ จบคำสั่ง รูปแบบครับ คือคำสั่ง switch นะครับ ตามด้วยนะครับ เครื่องหมายปีกกาเปิดปิดเนี่ยก็คือเป็นกรณีนะเป็นกรณี กรณีเนี้ยนะฮะเรามาดูกันว่ามันจะทำงานยังไงได้บ้างอ่ะแล้วก็มีบล็อกนะที่สำคัญก็คือเป็นบล็อก ตรงนี้ ตัวสีครับ เป็นบล็อกตรงนี้ นะ บล็อกตรงนี้ก็คือ เป็นบล็อกของปีกกาเปิดปิด คือบล็อกของสวิตช์ก็มีคำสั่ง case case แล้วก็ default อ่ะ case คืออะไร case กรณีที่ 1 นี่เป็นคำสั่งกรณีนะครับ ถ้ากรณีนี้ใช่ตามนี้ก็คือตามด้วยเครื่องหมายโคลอนนะครับ แล้วก็ทำประโยค จบด้วยคำสั่ง break นะครับ จบด้วยคำสั่ง break เหมือนกันครับ กรณีที่ 2 ถ้า จบกรณีก็คือ นะครับ จบการบอกกรณีก็คือมีเครื่องหมายโคลอน แล้วก็ตามด้วยคำสั่ง แล้วก็จบไอ้ตัวกรณีนี้ด้วยคำสั่ง break default ก็คือ นะครับ ทุกๆ ครั้งเนี่ยต้องทำ ไม่ว่าคุณจะไปทำกรณีไหน นะให้มาทำ default เป็นตัวสุดท้าย นะครับ แล้วก็มีการเขียนคำสั่งนะครับ ตัวอย่าง นะตัวอย่างนะครับ ก็คือสมมุติว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเราสามารถเขียนโปรแกรมตัดเกรดได้ใช่ไหมครับ แล้วก็แต่ใช้งานเนี่ยโดยใช้คำสั่ง if else if นะแต่อันนี้เราลองมาใช้สวิตช์กันดูเราบอกว่า นะเป็นตัวบอกว่าถ้าสมมุติว่าได้ b บอกว่า นะ boring cool นะครับ delight นะครับแล้วก็ fabulous นะครับ fabulous แล้วก็ average นะครับก็คือ d นะครับ น่าเบื่อนะครับแล้ว cool เอายอดเยี่ยมอะไรเนี้ยนะครับ ก็คือเป็นแค่ประโยคเฉยๆงั้นเราลองมาเช็คดูว่า switch grade ก็คือ นะเอาค่า นะ ตัวเกรดเองเนี่ยมาเป็นเงื่อนไขในการเช็คว่ามันอยู่ในกรณีไหน นะครับ ก็คือถ้ามันเคสของ ตัว character A ให้ทำการพิมพ์คำสั่ง average แล้วก็จบด้วย break นะเพื่อจะคั่น เหมือนกันครับเคส B boring แล้วก็ break เคส C cool แล้วก็ break เคส D นะอันนี้คือ D คือเป็น character นะครับ จะสังเกตว่ามี single quote 1 ตัวนะครับ ก็คือ assist out delight นะครับ แล้วก็ break default ก็คือ นะ fabulous นะครับ fabulous นะครับ นี่คือการใช้งาน นะการใช้งานตัวswitch นะครับ ซึ่งไอตัวการใช้งานสวิตช์เนี่ยนะครับก็ เป็นสิ่งที่ใช้บ่อยเหมือนกันนะครับเหมือนการใช้บ่อยนะครับ อันนี้คือ นะเป็นตัวอย่างนะครับผมลอง run ดูนะครับแน่นอนครับ ได้ดีถูกไหม แน่นอนต้องพิมพ์คำว่า delight นะลอง run ดู delight นะครับต่อมามีอะไรครับแบบ loop การวน loop การวน loop แบบ while ก็คือวน loop คือเงื่อนไขนะครับถ้าเป็นเท็จก็ไม่ทำเลยครับเป็นจริง เป็นจริงเป็นจริงใช่ไหมเงื่อนไขเป็นจริงก็ทำมาเช็คเงื่อนไขอีกเป็นจริงก็ทำมาเช็คเงื่อนไขอีกเป็นจริงก็ทำมาเช็คเงื่อนไขเป็นจริงก็ทำคราวนี้ใช้งานยังไงครับคือมีคำสั่ง while แล้วเงื่อนไขแล้วตามด้วยประโยคที่ทำในขณะที่เงื่อนไขเป็นจริง ทำเสร็จปุ๊บก็มาเช็คเงื่อนไขอีกเป็นจริงหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นจริงก็ทำเป็นจริง จนกว่าเงื่อนไขเป็นเท็จถึงจะไม่ทำดูตัวอย่างนะครับก็คือ การคำนวณดอกเบี้ย สมมุติในปีหนึ่งเราบอกให้ year เป็น0 double balance เท่ากับ100คือ100แต่ว่า balance นะครับน้อยกว่าเท่ากับ1นะครับ 10,000 ในขณะที่ balance นะครับยังน้อยกว่าเท่ากับ 10,000 เนี่ยนะครับก็บอกว่าเพิ่มค่าก็คือในบล็อกนี้นะครับ while ก็คือจะมีบล็อกปีกาเปิดปิดแล้วบอกว่า year บวกบวก ก็คือเป็นการเพิ่มค่าปีที่1 balance คูณ นะเท่ากับ 1.05 แน่นอนครับก็คือเอายอดเงินต้นนะครับ มาทำการคูณนะครับกับดอกเบี้ยร้อยละ 5 บาท ต่อปี ปีหนึ่งเนี่ยเงินเราก็จะเพิ่มร้อยละ5 บาทต่อปีเพราะฉะนั้นตราบใดที่ นะครับเงื่อนไขตรงนี้ยังเป็นจริงอยู่เนี่ยมันก็จะมาทำการเพิ่มเงิน ยกเว้นแต่ว่าไอ้ตัว balance ของเราเนี่ยนะครับมันน้อยมันมากกว่าเท่ากับ 10,000 มันก็จะออกจากนอก loop นะครับเราลองดูตัวอย่างกัน นะครับ การคำนวณดอกเบี้ย